หนึ่งคูณหนึ่ง หรือเปล่าหนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสี่ ตรงนี้ตรงนี้ก็คือช่องที่หนึ่งนะฮะหนึ่ง หนึ่งคูณกับหนึ่งท่านอาจารย์เห็นนะครับหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งท่านอาจารย์เข้าใจไหมฮะนี่หนึ่งนี่ก็หนึ่ง อ่าอันนี้คือสอง ใช่ไหมฮะสองสองคูณหนึ่งคือหนึ่งตัวนี้ อันนี้คือสองน้อยนี่คือสอง ปานกลางเท่าไหร่ครับ สาม
สาม
สูงคือสูงเท่าไหร่ครับ
สี่
สี่สูงมากเท่าไหร่ครับห้า ถ้ากรณีห้านี้คือห้าคูณหนึ่งเพราะว่ามันคูณกับน้อยมากน้อยมากเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี้หนึ่ง สองสามสี่
สี่
ห้า
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าอาจารย์ดูไปแล้วนะ
ครับ
โอเคครับ ห้าคูณห้าอยู่นี่เลยครับ พีคสุดเลย
เออ
ห้าห้ายี่ห้านี่คือ อาการหนักสุดๆแล้ว
คือ คือคืออย่างนี้อาจารย์
ครับ
ในในทัศนะผมนะว่า ถ้าวันนี้
สี่คูณสี่
ถ้าวันนี้เราจะบอกว่าเราอยู่ที่ระดับไหนระดับความเสี่ยงที่เท่าไหร่ เราจะต้องทราบ การวิเคราะห์ต้นทุนต่อหน่วยของเรา
อืม
เราจะได้รู้ว่าถ้ามันลดลงเท่านี้มันมีรายได้เท่านี้ค่าใช้จ่ายเราเท่าไหร่
อืม
แล้วเราจะรู้ว่าเราอยู่ระดับไหน
ครับก็ต้องถามว่าตอนนี้ต้นทุนต่อหน่วยเราเป็นยังไง
อันอันนั้นคือสิ่งที่จะตอบได้ว่าปานกลางหรือสูงหรือสูงมาก
อ่า
ก็ อยู่ในสี่คูณสี่นะ
สี่คูณสี่ก็คือสิบหกอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์
ระดับสูง
สี่คูณสี่อยู่ตรงนี้ฮะสี่สี่คูณ
วางแผนจัดการภายใน
สูงมาก
สี่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ส่วนงานเอง
สูงมากเลยครับ
อ่า สี่คูณสี่อยู่ตรงนี้ครับ
ระดับความเสี่ยงที่ส่วนงานต้องต้องวางแผนบริหารจัดการภายในส่วนงานเอง
สูงมาก แบบเร่งด่วน ถ้าโซนสีแดงเนี่ยเร่งด่วนอาจารย์
เร่งด่วน เร่งด่วนเลย
ต้องมาจัดการเร่งด่วนแต่ว่าถ้าสีส้มเนี่ย
ถ้าสีส้มอยู่ตรงนี้ฮะสีส้มอยู่ตรงนี้
สีส้มสี่คูณสาม
สี่คูณสาม สีส้มก็ยังถือว่าสูงนะแต่ไม่ใช่สูงมาก
สูง
เออสูง
เฝ้าระวังอยู่เรื่อย
อ่า ต้องเฝ้าระวังใช่ฮะต้องติดตามเลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เป็นไปตามแผนนะเราจะจะประชาสัมพันธ์เชิงรุกยังไง
อืม
เราจะไปพบกลุ่มเป้าหมายยังไง เราจะมีโอกาสที่จะไปแนะแนวไหม ใช่ไหมครับตามโรงเรียนต่าง
เราต้อง
ๆตอนนี้เราไปแนะแนว
เปลี่ยนแผนแนะแนวใหม่ครับต้องเปลี่ยนแผนแผนแนะแนว
กันบ้างไหมฮะ เปลี่ยนแผนแนะแนวใหม่ อืม
ไปกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
แต่ตอนนี้แต่ว่า ถ้าสูงมากต้องทำวันนี้
ครับ
ต้องพลิกทั้งระบบ
พลิกทั้งระบบใช่ครับอ่ะไม่เป็นไรเราลองประเมินคร่าวๆดูก่อนว่า มันเอาเอาสีก่อนดีกว่าอ่ะท่านคิดว่ามันประมาณสีไหนเอามันมันก็คงเหลือแค่ส้มกับแดงแล้วล่ะผมว่าถ้าเขียวเหลืองมันมันมันก็ไม่น่าใช่เนาะใช่ไหมฮะ
สีส้มนะอาจารย์ น่า
เขียวนี่ก็คืออาจจะ
ตอนนี้เราเราน่าจะอยู่สีส้มเนี่ย
มองโลกสวยงามมาก
ครับ
<laughs> ว่าไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เขียว
ประมาณส้ม
อืม
น่าจะอยู่อยู่ประมาณส้มเนี่ยครับ
อ่าส้มแต่ L กับ I เท่าไหร่
อืม
อ่ามันมีส้มอีกอีกสองสามนะสองสามอย่างนะ
ส้มเนี่ย ส้มเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขเริ่มต้นเลยตัวคูณเริ่มต้น
เออ เอาหนึ่งคูณสี่เลยเหรอแค่หนึ่งคูณสี่เนี่ยนะ
ครับ
สูง อยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้ถ้า
ใช่ไหมฮะอาจารย์
ถ้าตัวเลขเริ่มต้นเลย จะดูค่าก็ยังออก
โอกาสเกิดมีแค่หนึ่งเองใช่ไหมฮะ แต่ผลกระทบนี่ซัดไปสี่เลยนะฮะ เออโอกาสเกิดนะฮะ
ไม่ใช่
เออหรือว่าโอกาสเกิดมันเยอะอยู่ เรื่องไม่เป็นไปตามแผนเนี่ย โอกาสเกิดเยอะไหม
ที่จริงแล้วโอกาส
ต้องถามก่อนเยอะไหม
โอกาสก็มีเยอะแต่ว่า
อ่าถ้าโอกาสเยอะมันก็น่าจะประมาณไงฮะ โอกาสที่มันเกิดเรื่องเนี้ย สูงก็คือต้องอะไรละ สี่แล้ว
เพราะว่า
สี่แล้ว
ปกติเราก็ไม่ถึงเกณฑ์อยู่แล้ว
สี่คูณสามนี่นะ
อืม สี่แล้ว อ่ะ
โอกาสเกิดเยอะ
สี่คูณสี่ไหม
สี่คูณสี่
อืม สูงกับสูงอ่ะ มาเจอกันเห็นไหมครับ นี่ I ก็สูงคือสี่ ใช่ไหมฮะ I สูงคือสี่ แล้วก็โอกาสเกิดก็คือสี่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ สี่คูณสี่ หรือจะเอายังไงดี หรือจะเอาโอกาสเกิดพีคสุดเลยห้า ผลกระทบยังอยู่ที่สี่ โอกาสเกิดห้า ผลกระทบอยู่ที่สี่ อืม หรือว่าสี่คูณสี่ หรือจะเอาสามคูณสี่
คือคือคือถ้าถ้าวิเคราะห์ถ้าวิเคราะห์ตามตามอัตลักษณ์ของความเป็นมหาลัยสงฆ์เนี่ย
เออ ครับ
เรายังมีก๊อกสองอยู่
อ่า
แม้โอกาสจะเกิดโอกาสที่จะเกิดเกิดแม้แม้โอกาสที่แม้โอกาสที่จะเกิดมีมาก แต่ผลกระทบมันก็ยังมีก๊อกสองอยู่มีซอฟอยู่
อ่าถ้าอย่างนั้น
เออ
โอกาสเกิดสี่ไหมฮะ โอกาสเกิดสี่ไหม
ครับผมผมคิดว่าอย่างนั้น
ส่วนผลกระทบอาจจะอยู่ที่สามไหม
ครับว่าเราก็ยังมีก๊อกสองอยู่
อ่าก็อยู่ orange zone
เนื่องจากว่าเราปิดเขตงานไงครับ
อ่า
เราปิดเขตงาน
อ่า ถ้าอย่างนั้นเราไปที่ตรงนี้เป็นยังไงครับ ระดับความเสี่ยงเมื่อกี้ สี่คูณอะไรนะ สี่คูณสาม ใช่ไหมครับ สี่คูณสาม ถูกต้องไหมครับ อยู่ในโซนไหนนะ สีอะไร
สีส้ม
สีส้มนะครับ ครับ สีส้มนะครับ อ่า แบบนี้ได้ไหมครับ อ่า ถามอาจารย์ต่อครับ แล้วควบคุมมีไหม ปัจจุบันนี้ ได้ควบคุมไหม ได้ทำยังไงกับ กับตรงนี้ โครงสร้างประชากรเนี่ย ของไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อาจมีอัตราการเกิดต่ำ ส่งผลให้จำนวนนิสิตใหม่ไม่เป็นไปตามแผนรับ เป็นประเภทความเสี่ยงทางด้านการเงินที่มีรายรับเข้ามาแล้วมีผลกระทบกับแผนของเรา เพราะเวลาเราตั้งงบประมาณใช่ไหมครับ เราก็ตั้งตามจำนวนนิสิตด้วยนะครับ ควบคุมเรามีไหมครับ ควบคุม
ครบเรื่องรายจ่ายควบคุม
เอ่อ ควบคุมที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเรา เรา เราทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง
ครับเอาเอา เรื่องพัฒนาบุคลากรไหมอะไรเกี่ยวกับบุคลากร การพัฒนา
อ่าผมอาจจะยกตัวอย่างว่า ในปัจจุบันก็คือ ประชุมผมสมมุตินะสมมุตินะประชุม บุคลากร เพื่อ แสวงหา แนวทางการ เพิ่ม จำนวน
สิบ
นิสิต ให้ ได้ ตาม แผนลับ ผมสมมุติอย่างนี้นะ นะครับ ประชุมบุคลากร เพื่อแสวงหาแนวทางการเพิ่มจำนวนนิสิตให้ได้ตามแผนลับก็คือระดมสมองร่วมกันเนาะอาจจะเสนอมาเรื่องการประชาสัมพันธ์เชิงรุกเสนอมาเรื่องการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย การ ออกไปแนะแนวเชิงรุกใช่ไหมฮะตามโรงเรียนต่างๆนะครับอ่าอันนี้นะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการเป็นไงครับ โอนยอมรับลด ต้องลดไหมความเสี่ยงอันนี้ เราต้องลดให้ได้ไหม
ลด
หรือเรา รับสภาพแล้วยอมรับ
ลดครับต้องลด
<laughs> เราต้องลดใช่ไหมฮะอ่าเราลดเราบอกลดครับ ต้องลดให้ได้ อ่าลด นะครับ เราต้องลดมันนะครับลดมันลงไป และมาตรการจัดการความเสี่ยงเราทำยังไงฮะ เราทำยังไง จะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไงดีฮะ เพิ่ม ช่องทางการ
ภาษาอังกฤษอาจารย์
ประ ขอโทษฮะ
ครับเพิ่มเพิ่มช่องทางในการ หานิสิต
เพิ่มช่องทางการ แสวงหา นิสิตใหม่ เพิ่ม การ ประชาสัมพันธ์ เชิงรุก ใน ทุก ช่องทางการสื่อสาร สมมตินะฮะ
โอ้ใช่
ในทุกช่องทางการสื่อสารสมมุตินะ อีกอันหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องอะไรฮะ
ลด
เอ่อเพิ่ม
เพิ่ม
การแนะแนวเชิงรุกใช่ไหมครับอ่าก็ว่าไป นะครับ อ่ะอันนี้เกือบเสร็จแล้ว นะครับนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเพื่อจะให้ท่านช่วยกันไปทำการบ้านจะได้เป็นเนื้องานออกมาเลยแผนความเสี่ยงจะได้ จะได้เสร็จได้นะครับอ่ะกำหนดเสร็จผู้รับผิดชอบเราใส่ได้ไหม อันนี้เมื่อไหร่ ที่จะจัดการทำความเสี่ยงอันนี้เพิ่มช่องทางการแสวงหานิสิตใหม่เพิ่มการประชาสัมพันธ์เชิงรุกในทุกช่องทางการสื่อสารเนี่ย นะ
ได้
อันนี้อาจจะเขียนเสริมเข้าไปด้วยนะโดย
ได้
โดย โดยวิธีอะไร นะ ผมไม่ทราบนะฮะท่านอาจจะใส่เข้าไปโดยวิธีเพิ่มช่องทางการแสวงหานิสิตใหม่โดยวิธีขยายความหน่อย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับประชาสัมพันธ์เชิงรุกในทุกช่องทางการสื่อสาร ผ่าน อะไรบ้างอ่ะ จุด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  ถูกไหมครับ นะ ไหวไหมครับ ได้ไหมอันนี้ฝากเป็นการบ้านเลยเดี๋ยวเซฟก่อนเดี๋ยวส่งไปให้ดูครับ ได้ไหมครับอันนี้ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือแผนก็จะกลายเป็น อี อาร์ เอ็ม ใช่ไหมฮะ
ครับ
แผนความเสี่ยงของเราเนาะของหน่วยงานวิทยาลัยสงฆ์นะครับ ร้อยเอ็ด เนาะ
จะมี
ตัวอื่นเราก็อาจจะทำไปในแบบฟอร์มเดียวกับที่ของมจรที่เขากำหนดมาด้วยเนาะแต่ว่าตัวนี้เราอาจจะเสริมเข้าไปเนาะเสริมเข้าไปเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เหมือนกับกำกับให้เรารู้เลยว่า เออเวลาตรวจประเมินประกันเนี่ยไม่ว่าใครตรวจเนี่ยเขาเขาก็จะรู้ทันทีเลยอ้าวปัจจัยภายนอกอ่ะก็ดูก่อนเลยปัจจัยภายนอกใช่ไหมโอเคบอกปัจจัยปัจจัยภายนอกใช่ไหมอ่ามาดูปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้อ่าอ๋อโครงสร้างประชากรมันคุมไม่ได้ เป็นต้นอ่าแล้วจัดการทำยังไงอ่ามาดูซิแล้วระดับความเสี่ยงอยู่เท่าไหร่อยู่สีส้มอ่าแล้วก็มันก็จะมีแบบฟอร์มอีกอันหนึ่งที่บอกว่าจัดการทำไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมฮะจำนวนนิสิตเป็นยังไงเพิ่มไม่เพิ่มก็อาจจะใช้แบบฟอร์มของมจรต่อได้แต่อันนี้คือเป็นตัวหน้าของเราก่อนของของของร้อยเอ็ดก่อนเราตัวนี้เป็นตัวตัวแรกก่อน อ่ะถ้าอย่างนั้นผมฝากนะครับท่านอาจารย์ครับในตรงนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยผมหน่อยนะครับในเจ็ดกลุ่มอย่าให้ซ้ำประเด็นกันได้ไหมครับประเด็นความเสี่ยง นะครับประเด็นความเสี่ยงนะฮะเจ็ดกลุ่มเนาะกลุ่มละกี่คนครับ
กลุ่มละประมาณสี่ถึงห้าท่านค่ะ
เหรอฮะ
ประมาณห้าท่าน
สี่ถึงห้าท่าน
ค่ะ
<laughs> ได้ได้นะฮะสี่ถึงห้าท่านนี้ได้นะฮะ <laughs> ครับ โอเคครับผม
มันแยกคนละประเด็น
อ่าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่แผนความเสี่ยงเรานิดนึง เอ่อ เมื่อกี้นี้นะครับ อ่าหลัก COSO คือตัวนี้นะฮะแต่ตอนนี้ COSO เนี่ยนะครับไปจนถึง COSO สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับนะฮะเมื่อวานนี้ผมก็ยังคุยให้ที่ชัยภูมิเขาเขาฟังอยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวนะฮะผมจะ เอ่อ มาตรงนี้ดีกว่า ที่เราต้องต้องบริหารความเสี่ยงเพราะอย่างนี้นะครับอาจารย์ครับ เราบริหารความเสี่ยงเพราะว่าการบริหารระบบบริหารของเราก็จะได้เป็นระบบบริหารที่ดีมีความโปร่งใสลดผลกระทบที่เกิดจากการทำงานที่มีความซ้ำซ้อนได้ นะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าแหล่งที่มาความเสี่ยงไอ เกณฑ์ประเมินประกันเขาถามหาปัจจัยภายนอกถูกไหมฮะ มาจากปัจจัยภายนอกอ่ามีอะไรบ้างเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ย วันที่สิบเก้าวันนี้แล้วใช่ไหมครับ <laughs> กระทบไหมผมไม่ทราบนะครับการเมืองการปกครองกฎหมายพฤติกรรมผู้บริโภคเออกระทบไหมครับ
กระทบ
อ่ากระทบไหมครับพฤติกรรมผู้บริโภคกระทบไหม อาจจะกระทบกับเรา ใช่ไหมครับก็คือผู้เรียนนะ
รายได้มีเศรษฐกิจ
ในอนาคตหลักสูตรออนไลน์จะมาเป็นคู่แข่งกับอาจารย์ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แน่นอน ครับ
ฉะนั้นมหาวิทยาลัยไหนก็ตามที่ปรับตัวเองไม่ทันโดยไปเพิ่มช่องทางหลักสูตรไม่เพิ่มไม่ไม่ไปเพิ่มหลักสูตรออนไลน์ ถือได้ว่ามหาวิทยาลัยนั้นทิ้งโอกาส และกำลังกับกำลังจะเข้าไปในลู่เดียวกับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ที่ปรับไม่ทันก็คือเผชิญกับวิกฤตที่มาจากโรคอุบัติใหม่ นั้นหลักสูตรออนไลน์จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะไปตอบได้ คำถามก็คือเราพร้อมหรือยังมจรเราพร้อมไหมหลักสูตรออนไลน์มีไหม
มีครับ
มีแล้วใช่ไหมฮะหลักสูตรอะไรฮะ
หลายหลักสูตรเลยครับเอ้ยเอ้ยยังของเราไม่ใช่ไม่ใช่หลักสูตรออนไลน์ยังไม่มีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยออนไลน์รายวิชานะมี
ฮะนั่น
เออครับ
ทีนี้หลักสูตรออนไลน์ผมอยากเสนอว่าถ้าท่านอยากจะดูตัวอย่างผมเสนอสำหรับในประเทศไทย ก็จะมีอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าท่านเข้าดูในเว็บไซต์เขาได้นะครับเป็นหลักสูตรออนไลน์ เอ่อ อ่า ไม่แน่ใจว่าเป็นหลักสูตรทางด้าน บัญชีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะอ๋อโทษที เอ็ม บี เอ เอ็ม บี เอ ผมจำได้แล้ว เอ็ม บี เอ ครับ เป็นหลักสูตรออนไลน์เขาเปิดมาเกือบเป็นสิบปีแล้วฮะของหอการค้า
ของรังสิตก็มี
รังสิตจะเป็น ไรนิติศาสตร์
นิติศาสตร์ ออนไลน์
อ่าแล้วก็รู้สึกจะเริ่มจะขยายไปที่ผู้นำสังคมอะไรเขาสักอย่างหลักสูตรเราอะไรเนี่ยผู้นำสังคมการปกเมืองปกครองอะไรเขานะนั่นแหละเป็นหลักสูตรออนไลน์รู้สึกจะมีประมาณสักสองหลักสูตรแล้ว ถ้าลอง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  ศึกษาดูที่มาที่ไปตรงนี้ผมว่ายังไงหนีไม่พ้นอ่ะ หนีไม่พ้น จะทิ้งหรือเปล่าเท่านั้นจะทิ้งเราจะทิ้งโอกาสไหมหรือเรามองว่าเป็นวิกฤตแล้วเราก็บอกวิกฤตเราก็เราก็วิกฤตไปด้วยเลย <laughs> หรือเรามองว่าเป็นโอกาส ผมก็ไม่ทราบนะท่านก็ต้องพูดคุยกันนะครับ โอเคครับผมนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับโรคอุบัติใหม่ภัยธรรมชาติผมเขียนไว้แล้วเนาะปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ปัจจัยภายในนี่คุมได้หมดนะ เราก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันแต่เราก็ไม่ต้องไปเขียนเยอะนะฮะ วัฒนธรรมองค์กรความรู้เพราะว่าเกณฑ์เขาถามหาจากปัจจัยภายนอกนะเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ส่วนปัจจัยภายในเนี่ยเราคุมได้ ฉะนั้นเกณฑ์เขาถามหาจากปัจจัยภายนอกก็ฝากท่านด้วยนะครับ เอ่อยิ่งเราทำสิ่งใหม่ความเสี่ยงก็ยิ่งมากท่านว่าจริงไหมเพราะเราขาดความรู้ความเข้าใจเนาะ องค์กรภาครัฐใช่ไหมฮะ นะการดำเนินการโดยไม่คำนึงความเสี่ยงโดยมากถ้าไม่มีโชคดีจะไม่ได้ดังที่คาดหวังคือผิดหวังนั่นเอง ยิ่งทำสิ่งใหม่ความเสี่ยงก็ยิ่งมาก นะครับ โอเคครับผมนะ ผมจะไปที่ตรงนี้นะครับ เรื่องของ อี อาร์ เอ็ม เนี่ยแหละฮะแบบฟอร์มที่ว่า อี อาร์ เอ็ม คือมาจากตัวนี้เลยครับอาจารย์นะเราทำความเข้าใจร่วมกันเนาะ การบริหารความเสี่ยงแบบบูรณาการ Enterprise Wide Risk Management อี อาร์ เอ็ม นะครับครอบคลุมกระบวนการในการบริหารความเสี่ยงตั้งแต่ต้นจนจบ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารและทุกคนในองค์กรร่วมกันระบุถึงความเสี่ยงทุกความเสี่ยง all risk ก็คือ เอส โอ เอฟ ซี อี ที่ว่าเนี่ย และอาจมีผลกระทบต่อองค์กรเพื่อบริหารความเสี่ยงเหล่านั้นโดยวิธีการบริหารความเสี่ยงที่นำมา ประยุกต์ใช้ต้องสอดคล้องกับโครงสร้างวัฒนธรรมองค์กรเพื่อนำไปสู่การกำหนดกลยุทธ์องค์กรและก็บริหารความเสี่ยงในรูปของ portfolio ทั่วทั้งองค์กรนะครับอันนี้คือ E R แล้วก็ M ครับ อี อาร์ เอ็ม นะครับตัวนี้เลยนะ นะหลักของ COSO เขาก็บอกไว้แล้วนะเป็นเนี่ย process effects นะครับ by an entity นะครับ board of director management and other personnel นะครับนะตัวนี้นะหลักของ COSO เลยนะครับอันนี้คือ สองพันสี่ แต่ว่า COSO มีล่าสุดคือ สองพันสิบเจ็ด ออกมาแล้ว นี้เราจะปรับเที่ยวเดียวเลยไหมเพื่อให้แบบทันสมัยกับเขาเลยไหมผมไม่ทราบผมไม่รู้วังน้อยท่านทราบหรือยังทางวังน้อย นะฮะอาจจะส่งสัญญาณไปทางวังน้อยนิดนึงว่า COSO ปรับไปถึง สองพันสิบเจ็ด แล้ว ปรับไปถึง สองพันสิบเจ็ด แล้ว นะครับ อ่านี่นะครับ framework ของ COSO นะฮะ นะฮะ เอส โอ เอฟ ซี นะครับอ่า Compliance ก็คือหลักกฎหมาย ความเสี่ยงด้านยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์เป็นความเสี่ยงที่เกิดจากการกำหนดยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์หรือปัจจัยต่างๆที่ทำให้วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายได้ ตัวอย่างความเสี่ยงด้านกลยุทธ์เช่น การวางแผนยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ไม่สอดรับกับความต้องการของตลาดเป็นความเสี่ยงไหมฮะ
เอ็น
เป็นครับ เราปรับไม่ทันตลาด เราปรับไม่ทันกับดีมานด์ปรับไม่ทันกับความต้องการของผู้เรียนหรือว่าพูดง่ายๆคือลูกค้า นะครับแผนยุทธศาสตร์หรือแผนกลยุทธ์ไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ขาดแคลนทรัพยากรสำคัญในเรื่องการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์หรือแผนกลยุทธ์ให้สำเร็จเช่นคนเงินเครื่องมือ ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการคือตัว โอ แล้วนะฮะเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากกระบวนการปฏิบัติงานที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการดำเนินงานเช่น การดำเนินโครงการกิจกรรมที่ท่านดีไซน์ไว้แต่ละหลักสูตรล่าช้าล้มเหลว เป็นความเสี่ยงไหมครับ เป็นครับยิ่งมี เนี่ยโควิดเข้ามาเราไม่ได้ดำเนินตามโครงการกิจกรรมที่จะไปพัฒนาศักยภาพนิสิตเรากี่โครงการครับ ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยฮะเราไม่ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมที่จะเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพนิสิตเรากี่โครงการครับ สมมุติว่าเรามีสิบโครงการสมมุตินะฮะเราไม่ได้ดำเนินไปห้าโครงการเท่ากับเรา ไม่ได้ดำเนินการ กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมครับ เยอะนะครับครึ่งหนึ่งเลยนะฮะของโครงการทั้งหมดเพราะโครงการทั้งหมดถูกดีไซน์เพื่อไปตอบอะไรครับ เพื่อไปตอบกรอบมาตรฐานคุณวุฒิห้าด้านถูกไหมครับทั้งห้าโดเมนตั้งแต่ด้านคุณธรรมจริยธรรม ไปจนถึงด้านอะไรฮะเทคโนโลยีสารสนเทศ ถูกไหมครับที่เราดีไซน์แล้วไปตอบทักษะ การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย คือโครงการมันไม่ครบแล้วศักยภาพนิสิตก็ต้องไม่ครบตามโครงการไปด้วยใช่หรือไม่เพราะบางโครงการจะเน้นแค่โดเมนที่หนึ่งบางโครงการเน้นโดเมนหนึ่งกับโดเมนสองบางโครงการเน้นโดเมนห้า แต่ไม่ได้เน้นทุกโดเมน อย่างนี้เป็นต้น นะครับอ่านี่คือความเสี่ยง ด้านปฏิบัติการ ความเสี่ยงด้านการเงินเป็นความเสี่ยงทางด้านการเงินที่ทำให้องค์กรไม่บรรลุวัตถุประสงค์รวมถึงข้อมูลและรายงานทางการเงินที่ถูกต้องที่นำไปสู่การตัดสินใจของผู้บริหารทุกวันนี้ ข้อมูลและก็รายงานทางการเงินถูกต้องไหมครับ นำไปสู่การตัดสินใจของผู้บริหารได้ไหมครับผมยกตัวอย่างเช่นต้นทุนต่อหน่วยผลผลิตถูกต้องไหมครับ จุดคุ้มทุน เด็กต้องมาเรียนกับเรากี่คนครับถึงเรียกว่าจุดคุ้มทุน break even point มีข้อมูลเหล่านี้อยู่ยังครับ ถ้ายังไม่มีก็แสดงว่ามีความเสี่ยงไหม มีความเสี่ยง มีความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านกฎหมายกฎระเบียบเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ รวมถึงการที่กฎระเบียบถูกที่ถูกกำหนดขึ้นอย่างไม่ชัดเจนต้องใช้การตีความอย่างนี้มีความเสี่ยงไหมครับ เพราะหนึ่งคนก็ตีความตามแบบฉบับของตัวเองจริงไหมฮะคนนี้ตีความอย่างนี้อ้าวคนอีกคนหนึ่งเขาตีความอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นความเสี่ยง นะครับสำหรับความเสี่ยงของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือเหตุการณ์หรือการกระทำใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ไม่แน่นอนในด้านการผลิตบัณฑิตวิจัยการบริการวิชาการอะไรพวกนี้นะฮะงบประมาณ กลยุทธ์อะไรพวกนี้เมื่อกี้เราพูดแล้วเนาะความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการเช่นกระบวนการบริหารหลักสูตรอย่างเช่น เรามีห้าคนแต่คนที่ทำงานจริงๆมีสองคน อีกสามคนไม่ค่อยขับเคลื่อนในการบริหารหลักสูตรอย่างนี้เป็นความเสี่ยงไหมครับ เป็นความเสี่ยงด้านการปฏิบัติงาน อาจารย์ได้ไอเดียแล้วนะที่จะไปทำการบ้านให้ผมนะพรุ่งนี้นะ
ครับ
เจ็ด เจ็ดกลุ่มเจ็ดประเด็น
ครับ
นะครับ เรื่องวิจัยเป็นไงฮะมีความเสี่ยงไหม
มี
อ่า เรื่องระบบการระบบงานระบบการประกันคุณภาพมีความเสี่ยงไหม
มี
เรื่องระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีความเสี่ยงไหม
อืม
นะครับพวกนี้นะ นะครับ เอส โอ เอฟ ซี นะครับ เอส โอ เอฟ ซี ความผันผวนทางการเงินเป็นความเสี่ยงไหมครับของเรามีผันผวนไหม ผันผวนนะอ่าก็เป็นความเสี่ยงด้านการเงิน การไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเป็นความเสี่ยงไหมครับ
เป็น
เช่นโทษนะฮะเข้าสอนสายหนึ่งชั่วโมงเป็นความเสี่ยงไหมครับ
มาช้ากับตัวได้
สอนสิบห้าครั้งสอนจริงๆสองครั้งเป็นความเสี่ยงนะ และที่เหลือให้ใครสอนนะเพื่อนครับ
นิสิตก็ชอบ
มีไหมครับมีไหมคิดว่ามีไหมท่านคิดว่ามีไหม
มีครับมีครับมีครับ
มีครับ แต่ผมไม่ระบุนะว่าที่ไหน มีครับ มี มามาหัวกับท้ายครับ มาเปิดไว้ก่อน แล้วก็มาอีกทีมาครั้งครั้งแรกคือครั้งที่หนึ่งเนาะ มาอีกทีครั้งสุดท้ายในครั้งสิบห้าอ่ะแล้วที่เหลือครั้งที่สองกับครั้งสิบถึงสิบสี่ใครอ่ะ เพื่อนครับ เพื่อนสอนให้ แล้วเพื่อนก็ใจดีใจดีเนาะสอนให้ด้วย นะ มีค่าสอนใครรับฮะเพื่อนหรือว่าเจ้าของฮะ <laughs> เจ้าของ <laughs> เจ้าของรับ นะครับอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะ เอส โอ เอฟ ซี ผมพูดไปแล้วนะแต่ทีเนี้ยของของมจรเราเนี่ยมันมีตัวนี้ครับท่านอาจารย์ เดี๋ยวผมจะ อ๋อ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 เดี๋ยวก่อนจะไปของมจรเราเดี๋ยวผมดูผมผมยกตัวอย่างของวลัยลักษณ์หน่อยผมว่าวลัยลักษณ์ก็น่าสนใจอยู่ ภาพลักษณ์ทางสังคมของมหาวิทยาลัยก็เป็นความเสี่ยงด้านกลยุทธ์นะ อีกอันนึงคือการจัดหาและใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินภายในมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดการจัดหาและการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินเป็นความเสี่ยงด้านการดำเนินการไหม น็อกน็อกป่ะฮะ น็อกไปไหม
เป็นที่สาย
สายไหม เป็นเป็นที่พอร์ตเนาะ
พอร์ตบางเครื่องใช้ได้
อ๋อวางยาเฉยๆใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะอาจารย์
เออ ร่างแอร์บ่ฮ้อน
เหนื่อยเหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะเหนื่อยแล้วใช่ไหมเพราะตั้งของพวกท่านตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับ
แอร์แอร์เริ่มร้อน
นะฮะแอร์เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะเลิกแล้วนะเดี๋ยวถ้าความเสี่ยงเสร็จนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวอยากจะเอางี้ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะ
เรียกว่าแอร์ไม่ติดครับ กวนใจ
ขอไฟล์แผนสิบสองท่านด้วยแต่ว่าวันนี้ผมขอ เรื่องความเสี่ยงเป็นการบ้านก่อน ทีนี้ พรุ่งนี้ ตอนสัก หนึ่งในสามของช่วงเวลาตอนเช้าผมขอให้จบเรื่องความเสี่ยงและหลังจากนั้นเราวกกลับมาที่ แผน แผนพัฒนาของเราใช่ไหมครับเดี๋ยวให้วกกลับมา เดี๋ยวผมขอไฟล์ไฟล์ไอ้แผนสิบสองของร้อยเอ็ดเรากลับไปด้วยเนาะ
การบ้านเนี่ยนักเรียน
ครับ
การบ้านมีเสนอหัวหน้า